สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ คำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่านคะ ทุกท่านคะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้รับชมนี้นะคะก็คือ การเจาะเด่นแต่ละรอบนะคะพี่น้องก็คือสูตรวิ่งรูดแต่ละรอบนั่นเองนะคะพี่น้อง ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันหรือมัดรวมนะคะทุกท่านที่ท้ายคลิป สำหรับเลขเด่นประจำวันก็ มีเข้ามีหลุดนะคะแต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถใช้ได้ทั้งวันเนาะพี่น้องทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน ใจจะพาทุกท่านไปดูวันที่ สิบเจ็ด ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุด ว่า เอฟ ซี จะตามต่อหรือไม่นะคะทุกท่าน หน่วยเฉพาะกิจนะคะใจให้เด่น แปด และ เจ็ด วันนี้หลุดนะคะทุกท่านขามา หก สี่ สาม ห้า เก้า นะคะ เด่นแยกหลุด มัดรวมหลุดเด่นประจำวันหลุดนะคะน้อยแรก น้อยที่สองกาชาดใจห้าหกและห้ามาเจ็ดสี่แปดสองห้า เด่นมาห้าเข้าคู่จะเจาะนะคะทุกคนสองห้าห้าสอง เลขเด่นประจำวันเริ่มไหลแล้วนะคะทุกคนมัดรวมก็เริ่มมานะคะ พิเศษนะคะจะให้สี่และสามมาห้าห้าสามเจ็ดแปดวันนี้เด่นมาสามเนาะพี่น้องคู่ด้านบนไม่มานะคะ ปกติจะให้ศูนย์และเก้ามาเต็มๆนะคะทุกคน มาทั้งศูนย์และเก้าเลยนะคะมาศูนย์ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้าก็มาศูนย์ก็มานะคะทุกคนวันนี้ที่ใจบอกว่า ศูนย์ประจำวันจันทร์ก็คือศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์มาอีหลีพี่น้อง ได้บ่เนาะค่ะน่าจะได้กันอยู่นะคะถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้นะคะ วี ไอ พี จะให้หนึ่งและศูนย์วันนี้ วี ไอ พี หลุดนะคะทุกท่านหนึ่งมาหลักร้อยมาหนึ่ง เจ็ด สอง สอง สามคู่ด้านบนมาสอง เจ็ด เจ็ด สาม สอง สาม สาม สองมาเลขเด่นประจำวันเลยนะคะทุกคนสองมัดรวมมาวันนี้หนึ่งหลุดนะคะทุกคน สองมาตั้งแต่นอยกาชาด นอยปกตินอย วี ไอ พี นะคะทุกท่านหนึ่งหลุดพี่น้องค่ะ เลขเด่นประจำวันมาไหมมาหน่อยที่สาม นอยที่สองนอยที่สามแล้วก็นอยสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเจ็ดนะคะเลขสองก็มาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาไปลุ้นต่อวันที่สิบแปดค่ะพี่น้อง ชอบก็ตามได้นะคะทุกท่านไม่ชอบให้ผ่านนะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับวันที่สิบแปดนะคะใจก็ผลการออกรางวัลวันที่สิบเจ็ด สี่ตัวบนมานะคะ ก็คือนอยปกติศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สองนอยพิเศษเก้า ห้า ห้า สามนอย วี พี ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เอามาบวกกันเพื่อที่จะมาหาความน่าจะเป็นสองตัวบนล่างให้ท่านได้รับชมค่ะ สองบวกเก้าบวกห้าบวกห้าบวกสามบวกหนึ่งบวกเจ็ดบวกสองได้สามสิบสี่ สามสิบสี่ลบหนึ่งได้สามสามบวกหนึ่งได้สามห้า นี่คือผลลบและผลบวกนะคะทุกท่าน ที่ใจจะมา หาความน่าจะเป็นให้ท่านดูนะคะ คู่ที่ใจปีกปากกาไว้ก็คือ คู่ตัวกลับของ ผลรวมเด้อพี่น้องไม่ใช่มัดรวมนะคะทุกคนผลรวมกับมัดรวมจะคนละคู่นะคะผลรวมก็คือใจจะเอามาหาเอามาลบเอามาบวกเพื่อที่จะมาหาความน่าจะเป็นให้ท่านได้รับชม ส่วน เอฟ ซี ก็รอดูเลขเด่น แต่ละแยกนะคะแล้วก็ไปดูตัว ตัวเจาะแต่ละหน่อยนะคะว่าชอบหรือเปล่าเท่านั้นเนาะพี่น้องมาดูนะคะ ใครอยากได้สามตัวสาม สาม หนึ่งถึงสาม สาม เก้า สาม สี่ หนึ่งถึงสาม สี่ เก้า สาม ห้า หนึ่งถึงสาม ห้า เก้านะคะทุกท่าน เมื่อวานนี้มาไหมนะคะทุกคนเมื่อวานนี้สามตัวแตกนะคะทุกคน เจ็ด หนึ่ง สองนะคะ มาหน่อยสุดท้ายเนาะพี่น้อง เอามาลุ้นต่อค่ะ มาดูค่ะจะจะจับสองตัวนะคะทุกคน ใครอยากได้สามตัวก็สาม สาม หนึ่งถึงสาม สาม เก้า สาม สี่ หนึ่งถึงสาม สี่ เก้า สาม ห้า หนึ่งถึงสาม ห้า เก้านะคะสองตัวสามเจอมาจากไหนก็คือตัวหลังนะคะทุกคนสาม หนึ่งถึงสาม เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ หนึ่งถึงสี่ เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ห้า หนึ่งถึงห้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้านะคะทุกท่าน สาม หนึ่งถึงสาม เก้าใจมักสาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม แปด สาม เก้าค่ะพี่น้อง สาม หกนำพี่น้องขวาคู่หนึ่งแล้วตะมักเด้อพี่น้องเด้อสี่ หนึ่งถึงสี่ เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ เก้า สี่ ห้านะคะ ห้า หนึ่งถึงห้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้าเก้า ห้าแปดนะคะทุกคนแล้วแต่มาค่ะพี่น้องมาดูตัวเด่นค่ะทีนี้ เฉพาะกิจวันนี้นะคะทุกคนเด่นอยู่ที่สองและหนึ่ง กาชาดแปดและเจ็ด พิเศษสองและหนึ่ง ปกติหนึ่งและศูนย์ วี ไอ พี เก้าและแปดนะคะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องมาดูตัวเจาะของนอยเฉพาะกิจนะคะเด่นอยู่ที่สองและหนึ่งตัวเจาะสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งสามสองสี่สองห้าสอง กาชาดแปดและเจ็ด สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดสามแปดสี่แปดห้าแปด พิเศษสองและหนึ่งเหมือนกันกับนอยกิจนะคะมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลเนาะพี่น้องสองน้อยนี้ก็คือสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งสามสองสี่สองห้าสอง ปกติหนึ่งและศูนย์ หนึ่งคู่ด้านบนสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งนะคะส่วนศูนย์ประจำวันอังคารก็คือ ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์นะคะทุกคนศูนย์หกหกศูนย์ก็แล้วแต่ชอบเด้อพี่น้องเด้อ วี ไอ พี นะคะ เก้าและแปดตัวเจาะสามแปดสี่แปดห้าแปดสามเก้าสี่เก้า ห้าเก้านะคะทุกท่านประมาณนี้นะคะทีนี้เรามาดูมัดรวมทุกรอบทุกหน่อยประจำวันที่สิบแปดอยู่ที่เลขเก้าและเลขศูนย์ ถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบคู่ด้านบนให้ท่านทำแบบนี้นะคะเจทำให้ดูหนึ่งนอยนอยต่อไป เอฟ ซี ทำเองนะคะ นอยเฉพาะกิจสองและหนึ่ง มัดรวมเก้าและศูนย์ สองหนึ่งหนึ่งสอง สองเก้าเก้าศูนย์ สองเก้าเก้าสอง สองศูนย์ศูนย์สอง หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง อย่างนี้เป็นต้นนะคะทุกท่านถ้าใครไม่ชอบอ คู่ด้านบนนะคะ ใจขออนุญาตเขียนวันที่เนาะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะทุกคนมาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวัน อังคารอยู่ที่เลขสามและเลขแปดเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสามนะคะทุกท่าน สามกับแปดนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกรอบในแต่ละวันค่ะพี่น้องเอาไปใส่ได้เลยนะคะทุกคน ค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันหมันสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ